สวัสดีนะครับ โอ้วันนี้ได้มาถ่ายแล้ว เดี๋ยวจะออกจากสวนให้ดูว่า เดี๋ยวชมความแรงนะ กำลังรับสตรีเลย แต่ฝนตกนี่ไม่ต้องออกนะ อยู่ในสวนนี่แหละ เปียเลยเจียง เปียเลย โอ้วันนี้ไม่สูงเท่าไหร่นะ เหนื่อยครับตัดได้แค่นี้ก่อน วันหลังก่อนนะ ฝั่งเต็มท่อนะ กดจวด เดินเบา ตั้งเดินโฮบที่นี่เด็ก <laughs> เครื่องรุ่นใหม่เดินโหบไม่ได้นะถ้ารุ่นรุ่นเก่าเนี่ย สุดจัด เดี๋ยวรอดู อาจจะออกแล้วครับ กดทางออกให้แล้ว โย
ไปไปไปเคยบางเด้อ
ฮะ
ไปไปไปเคยบางเด้อ
ไม่โชว์อันนี้วะ
นั่นแล้วก็ขนาดนี้
ฮะ ว้า